คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาปี หกแปด สาม คู่จาก premierleague และอีกหนึ่งคู่นัดชิงคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพไปเริ่มกันที่บิ๊กแมตช์ของ premierleague อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเชลซีคิกออฟสองทุ่มครึ่งหมายการเปิดมาให้อาร์เซนอลเหนือกว่าที่ครึ่งลูกเจ้าบ้านอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางแข่ง ยี่สิบแปด ชนะ สิบห้า เสมอ สิบ แพ้ สาม เก็บได้ ห้าสิบห้า แต้มส่วนเชลซีอยู่อันดับที่สี่แข่งไป ยี่สิบแปด ชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด เก็บได้ สี่สิบเก้า แต้มการเจอกันครั้งล่าสุดเชลซีเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลเฝ้ารังเจอเชลซีเป็นไอ้ปืนใหญ่ชนะไปได้ถึง ห้าศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดของอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอ พี เอส วี สองสอง ในศึก ยู ซี แอล ส่วนเกมลีกล่าสุดบุกเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ส่วนเชลซีเกมล่าสุดเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกเปิดบ้านเฉือนโคเปนเฮเกน หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ ตัวหลักอาร์เซนอลวันนี้น่าจะฝากความหวังไว้กับสามแนวรุกเอ็นวาเนรีเมริโนและทอสซาส่วนเชลซีมีโคพาเมอร์ซานโชเอ็นกุนกูและเปโดเนโตโป้งเดียวมองว่าถ้าดูจากขุมกำลังแนวรุกเชลซีดูดีกว่าแต่ถ้าว่ากันด้วยแผงกลางและเกมรับอาร์เซนอลดูแข็งแกร่งกว่ายิ่งเกมในบ้านอาร์เซนอลเป็นทีมที่แพ้ยากอยู่แล้วส่วนเชลซีมีสถิติเกมเยือนที่ไม่ดีเลยแปดนัดทุกรายการชนะได้แค่เกมเดียวที่เหลือแพ้ไปห้าเสมอสองแต่ด้วยความที่อาร์เซนอลเองก็สะดุดบ่อยในพักหลังเชื่อว่าคู่นี้อาจจะแบ่งแต้มโป้งเดียวคำนวณว่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาฟูแล่มเปิดบ้านเจอสเปอร์คิกออฟสองทุ่มครึ่งหมายการเปิดมาให้ฟูแล่มเหนือกว่าที่ครึ่งลูกปัจจุบันฟูแล่มอยู่อันดับที่สิบของตารางแข่ง ยี่สิบแปด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ แปด มีอยู่ สี่สิบสอง แต้มส่วนสเปอร์อยู่อันดับ สิบสาม มี สามสิบสี่ แต้มแข่ง ยี่สิบแปด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไป สิบสี่ Head to Head เกมล่าสุดสเปอร์เปิดบ้านเสมอฟูแล่มไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดที่ฟูแล่มเล่นในบ้านเจอสเปอร์เป็นเจ้าบ้านฟูแล่มชนะไป สามศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดของฟูแล่มบุกแพ้ไบรตัน สองหนึ่ง ส่วนเฝ้าลังล่าสุดแพ้พาเล สองศูนย์ ส่วนสเปอร์เกมล่าสุดเล่นยูโรป้าเปิดบ้านชนะอักมาไป สามหนึ่ง ส่วนเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธ สองสอง ตัวหลักฟูแล่มวันนี้ไม่มีซาซาลูคิดที่ติดโทษแบนและคาดว่าจะฝากความหวังไว้กับเอมิลสมิธโรวิลเลียนและลาอูคิมิเนสรวมไปถึงอีโวบี้ส่วนสเปอร์แผงหลังกลับมาครบไม่ว่าจะเป็นวิคาริโอโรเมโลฟานเดอร์เฟนและอูโดกี้ส่วนวันนี้แนวรุกก็ได้โซลังกี้กับจอห์นสันน่าจะลงเป็นตัวจริงโป้งเดียวมองว่าฟูลแลมอาจจะมีผลงานที่ดีกว่าสเปอร์ในซีซั่นนี้แต่ถ้าดูจากณปัจจุบันสเปอร์ก็มีตัวผู้เล่นหลักกลับมากันเกือบครบก็เป็นสัญญาณที่ดีและอีกทั้งช่วงหลังปอสเตโคกูเริ่มเน้นเกมรับมากขึ้นจากที่ต้นฤดูกาลเอาแต่เกมบุกวันนี้ฟอร์มค่อนข้างสูสีทั้งคู่แต่ถ้าจะดูถึงผู้ชนะโป้งเดียวคำนวณว่าสเปอร์อาจบุกชนะได้ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาเลสเตอร์เปิดบ้านเจอแมนยูคิกออฟตีสองไม่การเปิดมาให้แมนยูเหนือกว่าที่ครึ่งลูกเจ้าบ้านเลสเตอร์อยู่อันดับ สิบเก้า แข่ง ยี่สิบแปด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบเก้า เก็บได้ สิบเจ็ด แต้มส่วนแมนยูอยู่อันดับ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบแปด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง เก็บได้ สามสิบสี่ แต้ม Head to Head เกมล่าสุดดวลกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูชนะ สองหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพส่วนเกมลีกที่เจอกันล่าสุดแมนยูเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป ส มศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดเลสเตอร์บุกแพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ ส่วนเฝ้าหลังล่าสุดแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป สี่ศูนย์ ส่วนแมนยูเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโซเซดัดไป สี่หนึ่ง ส่วนเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักเลสเตอร์วันนี้เอลคานุส ดาก้าและเจมี่วาร์ดี้ส่วนแมนยูมีบรูโน่ กานาโช เซิร์กซีและฮอยลุนโป้งเดียวมองว่าเลสเตอร์กำลังอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ทุกรายการ หก นัดแพ้หมดเลย แล้วยิงได้แค่ประตูเดียว นั่นคือการยิงใส่แมนยูนี่แหละใน เอฟ เอ คัพที่เหลือแพ้คู่ต่อสู้แบบไร้สกอร์ วันนี้แมนยูกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจ โป้งเดียวคำนวณว่าแมนยูจะบุกชนะ สองศูนย์ นะทุกคน คู่สุดท้ายนัดชิงลีกคัพหรือว่าคาราบาวครับนิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลคิกออฟห้าทุ่มครึ่งเตะกันที่เวมบลีย์หมายการเปิดมาให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับ หก ของ premierleague แข่ง ยี่สิบแปด ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า ส่วนลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบเก้า ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดที่คู่นี้ดวลกันลิเวอร์พูลเอาชนะได้ สองศูนย์ ในแอนฟิลด์ส่วนนิวคาสเซิลผลงานเกมล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูลเกมล่าสุดแพ้เปแอสเชคาบ้านไป หนึ่งศูนย์ ในเวลาแล้วดวลจุดโทษก็พ่ายแพ้ไปผลงานในรายการนี้นิวคาสเซิลผ่านมาด้วยการเอาชนะอาร์เซนอลทั้งไปและกลับด้วยสกอร์ สองศูนย์ ทั้ง สอง เกม ส่วนลิเวอร์พูลผ่านสเปอร์เข้ามาได้ โดยที่เกมแรกบุกแพ้ก่อน หนึ่งศูนย์ กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ชนะได้ สี่ศูนย์ ตัวหลักนิวคาสเซิลวันนี้ไม่มีแอนโทนีกอร์ดอนที่ติดโทษแบนและคาดว่าวันนี้ตัวหลักจะเป็นเมอร์ฟี่อีซักและโจเซฟวิลล็อกส่วนทางด้านลิเวอร์พูลไม่มีโจโกเมสคอนเนอร์แบดลีย์และต้องรอเช็คฟิตเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เจ็บจากเกมที่แล้ว ตัวหลักของลิเวอร์พูลวันนี้โมซาลาโคดี้กักโปและหลุยส์ดิอาซอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อน โป้งเดียวมองว่าภาพรวมลิเวอร์พูลยังคงดูดีกว่า แต่อย่าลืมว่าเกมนี้เป็นนัดชิงและนิวคาสเซิลก็ผ่านอาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมที่เห็นอยู่พอสมควร แล้วจากประสบการณ์ลิเวอร์พูลเล่นเกมนัดชิงเมื่อไหร่ไม่เคยชนะในเวลาเลยในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาทำไม่ต่อเวลาก็ชนะจุดโทษ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเวลาโป้งเดียวคำนวณว่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า